สวัสดีท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสลวิท Channel คนบ้าเกษตรครับ วันนี้อยู่ในสวนแอปเปิลครับ วันนี้เก็บครับผมเก็บวันแรก สายพันธุ์นี้ก็จะเป็นสายพันธุ์ Pink Lady นะครับ ตอนนี้กำลังแต่งหน้า Pink Lady Apple นะครับ ก็จะติดเขียวๆนิดนึง ก็จะเอาไปน็อกเย็นครับผม เอาไปเก็บไว้ในห้องเย็นครับ โอเค มากินข้าวครับ มากินข้าวพักเที่ยง กินข้าวเสร็จลุยต่อ
อีก คนละบอกเลิกกันแล้ว
ข้าวเยอะแยะครับผม ตอนนี้เป็นการพักเที่ยงนะครับ เป็นการพักนะครับท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ก็ พักนะครับผม พักผ่อน30 นาทีนะครับ ก็สวยครับผม ดูครับลักษณะลูก โดนแสง สวยนะครับ ถือว่าสวย แต่ว่าเขียวๆนี่ก็จะเอาไปแช่ไว้ ข้ามปีนะครับ แช่ เอาไว้ในห้องเย็น ก็เก็บแล้ว เก็บตัวลูกใหญ่ๆครับผม ไซส์ใหญ่ ไซส์เล็กก็ผ่านก่อน เดี๋ยววันหลังก็กลับมาเก็บอีกครั้งนะครับผม เก็บครับผม เก็บลูกแดงๆครับ โอเค แล้วก็ลงครับ
ไอ้พี่โอเด้
ถ่ายวิดีโอ
หายว่าไง มันมาตายว่าหน้าที่เฮ็ดเบิดเบิดวันนี้
<laughs> นี่ครับ แอปเปิ้ลครับผม หอมมาก หอมมากท่านผู้ชม ลูกแดงครับ แดงนะครับ
แดงจริงๆเลย
แดงจึงขึงครับผม
โอ้มันแดดเลย
สุดยอด หอมมากท่านผู้ชม หอม เริ่มหอมแล้ว แดดส่องครับผม แดดเผาผิวมันแล้ว เริ่มหอมแล้ว สีแดงแบบนี้ เก็บแบบแต่สีแดงลูกใหญ่ครับผมลูกเล็กผ่าน แล้วก็โต โตวันโตคืน
ไม่ต้องเอา นะ
อันนี้ก็แดง
ตั้งมุมก่อนถ่ายเอา เอ้า ทำไมแน่ล่ะ
เดี๋ยวเทก่อน หอมครับ หอมมาก นี่ครับคุยกับเมียครับผม ถ่ายคลิปคุยกับเมีย <laughs>
คือเมียเบิ่งแหน่
คุยโทรศัพท์แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอส่งไปทางบ้านให้ได้ชมนะครับแน่นอนจริง ตามภาษาคนอยู่ไกลถิ่นครับผม ห่างถิ่น โอเคครับ ไกลแล้ว เทแล้วครับใกล้เต็มแล้วครับ ไซส์ใหญ่ครับผมไซส์ยักษ์ ใกล้เต็มแล้วครับผมอีกชิ้นนิดครับผม ใกล้เต็มแล้ว จะช้า บล็อกที่3แล้วนะครับ หอมมากท่านผู้ชม พันธุ์นี้หอมหอมจริงครับไม่ได้โกหกครับผม กลิ่นสุดยอดกลิ่นหอมมาก พันธุ์นี้หอมที่สุดนะครับ หอมยั่วใจครับผม น่ากินมาก มันไม่โดนแสงก็เป็นสีเขียวแบบนี้ครับท่านผู้ชม ฝั่งหนึ่งโดนแสง ฝั่งหนึ่งไม่โดนแสงครับ เรากำลังเรียงครับผม สวยทุกลูกครับ คัดไซส์ หอมมาก กินไม่ได้แล้วครับท่านผู้ชมไม่ไหวแล้ว ท้องจะแตก กินเยอะแล้วครับวันนี้ หน้าบวมครับ ไขมันขึ้นครับผม ไม่รู้มาจากไหน พริกฝั่งนี้ มันแดงๆ สวยมาก หอมหอมหอม เปิ้ล ยั่วยวนมากสายพันธุ์นี้ หอมจริงครับท่านผู้ชม หอม มาผมจะปิดงานครับผม
ง่ายนะ
สวยมากหอมครับผม หอมยั่วยวนใจครับ
หอมช่วยใช่ใช่ไหม
สุดท้ายครับผม สุดท้ายแฟนสวยเขาบอกว่าไง ก็น่าจะประมาณนั้น
ดี
แต่ตอนนี้หาแฟนยังไม่ได้แล้วครับผม โสดไปก่อนครับเดี๋ยวกลับบ้านไปหาตามหาเอง
เหลือไปก่อนครับ
เดี๋ยวกลับไทยครับผม เดี๋ยวจะไปตามหาเอง จะไปตามหาเนื้อคู่ครับผม
อยู่หนองหานเลยครับมันสิ
โอ้สวยมากครับผม
อ่า
กลิ่น น่ากินจัง แต่ว่าไม่ไหวแล้ววันนี้ โอเค สุดท้ายครับผม เสร็จสิ้นภารกิจ วันนี้ครับ คลิปครับผม ถ้าใครชมคลิปแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ และกดตามมาด้วยครับผม ช่องสรวิทย์ Channel คนบ้าเกษตรจากลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้ไม่ไหวครับวันนี้ พักผ่อนก่อน สีสวย สีสวยมาดูผลงานครับวันนี้ เยอะมากครับผม ก็ประมาณไซส์นี้นะครับ ไซส์80กับห้องละนอนนะครับ แต่เก็บยังไม่เสร็จครับผม ประมาณครึ่งสวนนะครับ เพราะว่าเอาไม่เยอะวันนี้ ออเดอร์มาไม่เยอะครับผม แต่ก็มันจะวันศุกร์แล้ว วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ หอมมากท่านผู้ชม หอมพันนี้ ยอดหอม เพราะว่าเก็บครั้งแรกก็จะไซส์ใหญ่นะครับ ใหญ่แล้วก็แดงครับ รอบต่อไปก็เก็บอีก โอเคครับเดี๋ยวรถเขาจะมาตักเพราะว่าตอนนี้มันวันศุกร์ อีกสักหน่อยก็ คากครับผมคากเดี๋ยวก็เข้าคากแล้ว เป็นวันพักผ่อนนะครับห้ามเคลื่อนย้ายรถครับผมห้ามทำงาน โอเคครับ นี่ก็ยังไม่เก็บครับ แต่ก็เปิดแสงรอ นะครับ ก็เต็มต้นเหมือนเดิม ส่วนต้นด้านหน้านี้ก็เป็นต้นนี้ตายแล้วครับผมมันดกเกินไปเดี๋ยวก็จะทำการปลูกใหม่ครับ เดี๋ยวก็ปลูกใหม่ เป็นหลาย ร่องนะครับร่องนี้ก็200 เมตร แต่ละแถว ความยาว200 เมตรครับผม โอเค กลับแล้วครับผมเสร็จสิ้นภารกิจครับผมวันนี้ เลิกแต่หัววันนะครับ เพราะว่าวันศุกร์ นะครับวันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับ พักผ่อนครับผมวันเสาร์ก็นอนยาว มันจะมีงานพิเศษครับเจอกันครับผม พรุ่งนี้ ตอนนี้เดี๋ยวไปเอารถกัน ยังหนาอยู่เลยครับท่านผู้ชม ยังไม่แดงครับ ลูกใหญ่ด้วยครับปีนี้สวยครับลูก อาจจะได้เยอะ เอาบันไดก่อน เอาบันไดเก็บบันไดกลับบ้าน เดี๋ยวเก็บบันไดก่อน